สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราศาสตร์นานาชาติ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย กับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรานะคะ เทปนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ เป็น EP 2 เทป 2 ของอาจารย์แอดปทุมมาลย์ ธีปะสิริ วิชาอักขระเลขยันต์นะคะ ครั้งที่แล้วท่านบอกว่าท่านยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ครั้งนี้อาจารย์นิรุตเห็นท่านมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะคะ อาจารย์บอกว่าถ้าพูดไปแล้วเราจะใช้คำว่าอาจารย์นีรู้ใช้คำว่าอย่างอาจารย์นี่เขาเรียกว่าถือว่าเป็นเจ้าพิธีเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นเจ้าพิธีนะคะเขาบอกเป็นเจ้าพิธี เป็นคนมีของค่ะท่านผู้ชม อาจารย์แอดเป็นคนมีของเป็นเจ้าพิธีนะคะ ดูหน้าตาท่านนะคะเขาบอกว่ามีราศีแล้วก็สดสวยงดงามอยู่ตลอดเวลา
ขอบคุณค่ะ
เห็นกันมา10 ปีไม่เขาบอกไม่แก่ไม่ชรากันลงไปเลย พวกเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะคิดดีทำดีก็ไม่รู้นะคะ อาจารย์
ค่ะ
พูดต่อเลยค่ะอาจารย์ว่า ไอ้วิชาอักขระเลขยันต์น่ะของเราเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วสิ่งที่ผู้มาเรียนเราเรียนเพื่ออะไรคะแล้วตอนนี้สายมูมาแรงมากเลยอาจารย์ นะ
คือวิชาอักขระเลขยันต์เนี่ยนะคะ
เอาค่ะ ค่ะ
ในตามความเชื่อ
ค่ะตามความเชื่อ
ก็เดินทางมาไกลเนี่ยมาจากพวกเขมรพวกของโบราณในยุค
ค่ะ อืมอืม
นั้นๆนะคะ
อืม
จนเข้ามาสู่ช่วงของกรุงรัตนโกสินทร์
อืมอืมอืม
นะคะจะมีของมอลวะ
ค่ะ
ไทยหรือไทยลาวเข้ามา
ค่ะ
ศึกษาวิทยาการต่างๆเข้ามาแลกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
นะคะข้อมูลในเรื่องความรู้ โดยเฉพาะพวกของโบราณ
อือฮึ
นะคะอันนี้ก็เข้ามาศึกษาอักขระของไทย
ค่ะ
และได้นำบางพยัญชนะ ไปใช้เหมือนกัน
บางพยัญชนะมาใช้เหมือนกันโอเค
ของไทยแต่นี่พอไทยไปเจอพวกของก็เกิดเป็นอาณาจักรเป็นคนรู้จักเป็นสังคมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปเอารับเอาวัฒนธรรม
อือฮึ
และมรดกพื้นๆของคนขอม
อือฮึค่ะ
ของนี่ค่ะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ปฏิปต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยนำอักขระของนะคะที่มีทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาใช้ได้
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแปลงออกไปอีกนะนอกจากว่าจะเป็นของโบราณที่พื้น
อือฮึ อือฮึ
คนไทยนี่เก่ง นะยุคนั้นนะ
อืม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 
ก็จะมีการแปลงเป็นของประยุกต์
ค่ะ ค่ะ
เป็นของไทย
ของไทย
ของไทยประดิษฐ์
อือฮึอักขระเนี่ยนะ
นี่นะคะ
อืม
จนกระทั่งพระเกจิอาจารย์หรือว่าเสด็จ หลายๆองค์ในยุคสมัยนั้นก็
ค่ะ
สนใจ
ค่ะ
ก็มีการร่ำเรียนกันนะเกิดขึ้นเป็นกลุ่มเป็นอะไรเนี่ยก็เลยถูกถ่ายทอดขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
พอคนหลังๆในยุคที่ยังชอบในเรื่องสายมันจะรู้ต่างๆนานาเนี่ย
อืมอืมอืม
อิทธิปาฏิหาริย์ไม่เชื่อไม่ลบหลู่
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์นี้เราบอกว่าไม่ลบหลู่ศาสตร์ใดทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วอะไรนี้เราโอเค
จริงค่ะ ก็แสวงหา
อืม
ของศักดิ์สิทธิ์สองของขลังนี่ค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ตัวเอง
อืม แสดงว่าที่บ้านอาจารย์ฉันมีเป็นหิ้งแล้วเป็นตะกร้าเลยมั้ง
มีเยอะค่ะที่บ้านก็จะมี กรุของพระเครื่อง
กรุโอเคกรุอ่ะฮะ
นะคะ พระบูชาเนี่ยหลากหลาย
อ่าฮะอ่า
นะคะ จนกระทั่งไม่มีที่จะเก็บแล้วเวลานี้ก็ตั้งใส่กล่องใส่ตู้บูชา
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นลักษณะนั้นเลย
โอเค
นะคะ
อาจารย์ถามนะคะคำว่าอักขระเลขยันต์หรือการเรียนสายมูเนี่ยนะพระศาสตร์แห่งความเชื่อเรื่องพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเราจะเห็นแต่โบราณกาลเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นผู้ชายเรียนเสียเป็นหลักนะคะคำแรกนะอาจจะเป็นพระอาจจะเป็นฆราวาสที่ไปรับเรียนมาในปัจจุบันเห็นมีผู้หญิงมาเรียนเยอะมากเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
ถามต่อว่าถ้าเจ้าพิธีจริงเนี่ยผู้หญิงเรามีไหม
มีค่ะ
ผู้หญิงเราทำอะไรได้บ้าง
ผู้หญิงนี่ทำได้หลากหลายสารพัด
เหรอทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์
นะคะในบางครั้งก็บอกว่าช้างเท้าหน้าต้องเป็นบุรุษ
ค่ะ
แต่ณเวลานี้มันผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้วค่ะสังคมเปลี่ยนไป
ต้องใช้ว่าผู้หญิงนี่นำหน้า
ค่ะ
นะคะและมีความเก่งกาจไม่แพ้บุรุษ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
จิตสมาธิเนี่ยเวลาเขาฝึกไปก็จะนิ่งได้ไวกว่าสุภบุรุษ
ค่ะ อืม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 
เพราะเพศความเป็นแม่เนี่ย
อืมอืม
จะต้องมีความนิ่มนวลนะคะเข้าถึงในเรื่องจิตวิญญาณ
อืม ค่ะ
ก็จะตามสิ่งเหล่านี้ไป
อืม
ถูกกำหนดแล้วเนี่ยมีการฝึกฝนต่างๆนานาเนี่ยผู้หญิงถือว่า
ค่ะ
เป็นเพศที่ สร้างความศักดิ์ศรีและขลังได้ไม่แพ้ผู้ชาย
โอเค ได้ คราวนี้อาจารย์เห็นข้างหน้าอาจารย์มีอุปกรณ์เยอะมากเลยยกมาโชว์ท่านผู้ชมสักนิด
โอเคนะ
ท่านผู้ชมดูเทปนี้ดีๆนะคะติดตามไว้นี่คืออะไรคะ
นี่คือตะกรุดท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อาจารย์นี้รู้จะจับได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ สาธุจับได้ค่ะ
สาธุ เรากลัวของขลังนี่คือท่านผู้ชมตั้งอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะนี่คือตะกรุดท้าวเวสสุวรรณ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้เราก็ถ้าเป็นผู้ชายคือห้อยคอเนาะใช่ไหมหรือถ้าไม่น่าจะบูชาไว้ที่บ้าน
ขึ้นหิ้งเลยค่ะ
แล้วใช้เวลาจะใช้คำพูดถูกไหมเนี่ยใช้เวลาทำหรือปลุกเสกหรือว่าเขียนนานไหมคะ
นานค่ะ
นานขนาดไหนอาจารย์
อันนี้ก็ประมาณสัก2 เดือน นะคะ
ข้างในนี่เอาข้างในนี่เป็นแผ่นทองใช่ไหม
นี่ เป็นแผ่นตอนแล้วต้องจานให้อักขระอาคม
โอเคโอเคแล้วจานคำว่าจานไหนนะไอตัวจานตัวจานตัวจาน
นะ ตัวจานอย่างเช่นนี่นะคะ
อ๋อ
นี่เป็นตัวอย่าง
อ๋อนี่คือนี่คือเราจะอันแรกท่านผู้ชมจะขึ้นมาด้วยอันนี้ก่อนแล้วก็เราจะมาเขียนลงอักขระเลขยันต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาม้วนใส่ไปในไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยอันข้างนอกนี่เขาเรียกอะไร
ใช่ค่ะ ตะกรุดนะคะและนี่ตัวที่จะต้องม้วน
ตัวต้องนอกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ตัวพันอันนี้เป็นลักษณะใช้เป็นแร่
เป็นแร่เหรอคะ
แร่ธาตุ
กันน้ำไหม
การได้ทั้งหมดเลย
กันได้ทั้งหมดเลยนะอ๋อนี่คือจานนะคะภาษาในเรื่องว่าภาษา
ค่ะ ค่ะ จานอักขระค่ะ
จานอักขระนะคะใช่แล้วก็เราก็เขียนอักขระลงไปในนี้
วิธีการจาน ค่ะ
ด้วยปากกา มีปากกา
ด้วย <coughs> เหล็กจานเลยค่ะ
เรือจานมีมาไหมคะ
เหล็กจานลืมมาค่ะอาจารย์
ลืมเอามามีแต่มีดหมอ
นะ
ท่านผู้ชมมีแต่มีดหมอ นี่นี่นี่แล้วเจ้า
นะคะ
<laughs> ท่านมีไหมคะท่านปลุกเสกได้นะแล้วก็ดึงออกมาให้ท่านผู้ชม
สมมติว่าเรา นะจะสมมุติให้ว่าตรงนี้เป็นเหล็กจาน
อะไรอาจารย์
นะเราก็จะเนี่ยนะคะเหล็กจานนะ
เราสมมตินะ กะเขียน
เราก็จะเขียนกดลงไป
กดลงไปนะคะท่านผู้ชมกดลงไปในนี้อาจารย์
ใช่ค่ะ
เนี่ยจดลงไปในนี้อาจารย์สมมุติว่านี่คืออะไรนะอาจารย์สมมุตินะใช่ไหม
เนี่ยสมมติเนี่ย เนี่ย เป็นเหล็กจาน
อาจารย์ถือแล้วอาจารย์ลองสมมุติว่านี่อย่างนี้แล้วอาจารย์ก็เขียนไปดิเขียน
ตรงนี้นะ เราก็ปลุกเสกก่อน
ค่ะ
นะคะเวลาจะจารทุกครั้งต้องขึ้นครู
ขึ้นครูคือ
ภาษาการปลุก
ก็คือเหมือนท่องคาถาใช่ไหมท่องคาถา
ใช่เช่นนี้นะ
อ่ะ
วันทิตวา
ค่ะ
ศิรสาครูอาจารยังประสิทธิ
ค่ะ ค่ะ
อัคระยันตังประสิทธิ
ค่ะ
เลขยันตังประสิทธิ
ฮะ
อิทธิฤทธิสังวิทาปุกยปะ
ค่ะ
อิติปิโสภควา อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
แล้วก็กดลงไป
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็จะสอนว่ากดไปยังไงแล้วก็ลากไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างประมาณนี้
ใช่ค่ะเขาเรียกวิธีขึ้นครูก่อน
โอเค อาจารย์กรณีที่เราจะเขียนอักขระเลขยันต์ลงอย่างนี้เราใช้เวลานานเท่าไหร่ในการเขียนเนี่ย
โอ้ใช้เวลานานค่ะเพราะว่า
นานขนาดไหนอาจารย์
การเขียนเนี่ยนะคะบางตัวอักขระต้องมีการกลั้นลมหายใจเป็นจังหวะ เช่นเราจะเขียนนะคะว่า พุทธพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานโมพุทธายะ
อ๋อ
แล้วก็หายใจ
อ๋อ
เพราะงั้นอักขระก็เหมือนกัน
เหรอคะ
ถ้าเราจะบูชาองค์พ่อปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
นะคะอันนี้แล้วก็เมื่อเราจะสวดท่านนะ ใช้พระคาถาที่ทุกคนจะรู้ว่าบทพระคาถาชินบัญชร
อ่าฮะ
จะมีการอาราธนาเชิญบทสวดไว้ในนั้น
ท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
อาจารย์เนี่ยรู้ทำไมเราสวดชินบัญชรมานานมากแล้วช่วงต้นน่ะมันคือคาถาบูชาท่านท้าวเวสและปู่เวสเนาะ
นั่นเลยค่ะ ใช่
ทำไมเขาถึงเอาสองอย่างมารวมกันอาจารย์พอรู้ไหมคะ
รู้มาที่มาที่ไปนะคะก็คือว่า
อ่าฮะ
องค์พระเจ้าเนี่ยนะคะ ท่านเป็นผู้ที่ ผลักดันให้กิเลสนะคะ
ค่ะ
ออกไปจากมนุษย์หมดแล้วนะคะเพราะนั้นมนุษย์จะต้องมีความสว่างไสวมีความสะอาดหมดจดในเรื่องศีลเรื่องธรรม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะท่านก็พอดีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะท่านประจำการอยู่ทางทิศเหนือ
ค่ะ อันที่เหนือ
นะคะแต่นี้ท่านก็ไปศึกษา หลักการต่างๆมาจากพระเจ้าด้วย
ค่ะ
ได้รับความแนะนำ
ได้ความแนะนำ
ว่าถ้า ตัวเธอจะปลุกเสกอะไรเพื่อการไหนแล้วแต่นะ ต้องทำให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ท่านจงเอาบท นี้ที่เป็นของท่านจินบัญชรนี่แหละไปใช้
อ่าฮะ
จะมีความขลังศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
นะคะเวลาขึ้นก็ปุตตกาโมละเพปุตตัง
ค่ะ
ธนากาโมละเพธนัง
นัง
อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา
ยายะ เทวานังปิยตังสุตวา
อิติปิโส
ภะคะวา
ภควา
เย
อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ โอเค
แบบนี้ แล้วก็หันพัก
ค่ะ
ไปทางทิศด้านที่ท่านประทับอยู่ถึงด้านเหนือ
ค่ะ ค่ะ
แบบนั้นนะคะ
อย่างนี้อาจารย์ถ้าวันนี้เราจะเขียนยันมาแต่ละครั้งเนี่ยก็คือเราต้องทำให้เสร็จในครั้งนั้นไหมหรือว่าเราทำเอาวันนี้เราทำไปได้ระดับนี้แล้วพรุ่งนี้หรือวันหลังมันทำไม่ได้ใช่ไหมต้องทำให้เสร็จในรอบเดียวเลย
ค่ะ เสร็จในคราเดียวเลย
เสร็จในคราวเดียวเลย
ค่ะ
ก็ใช้เวลานานอยู่นะอยู่ที่ความเชี่ยวชาญ
นาน
นะของทางของคนผู้นั้นนะคะอาจารย์อ๋อนี่เราทำออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปุ๊บก็เลยมาเป็นอันนี้
นี่นะ
ก็ เขาบอกว่า พุทธานุภาพเป็นอะไรบ้าง
พุทธานุภาพนะดีในด้านของแคล้วคลาดปลอดภัย
ดีในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะท่านผู้ชม
นะคะ เป็นตังเมตตามหานิยม
ค่ะ
นะคะ เป็นตังพระราชสายของมหาอุดคงกับพันชาตรี
โอ้เยี่ยมเลย
การในเรื่องของตัวแฝงพูดผีปีศาจอัปมงคลคุณไสย
โอโอเค โอเค
นะ
ค่ะ
กำจัดในเรื่องของสิ่งที่มาจาก ด้านบน
ด้านบน
พวกเรียกพวกเปรตอสุรกายได้หมดเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้ใครพกเอาไว้นี่นะแล้วก็เราบูชาท่านดีๆทำบุญบูชาท่านบ่อยๆรวยมหารวย
เหรออาจารย์เท่ากับถ้าว่าเราโอเคถ้าเรามีสมมติว่าเรามีถ้าเกิดว่าโอเคเราไม่ได้มาเรียนเราทำไม่เป็นนี้เราก็สามารถมาสั่งจากท่านอาจารย์ได้
ค่ะ สั่งได้ค่ะ
เราจะบูชาไว้ที่บ้านเราเป็นคนชอบเดินทางเราก็บูชาไว้หน้ารถนะ
ใส่กระเป๋าได้เลยค่ะ
ใส่กระเป๋าได้ใช่ไหม
ห้อยตรงกระจกรถก็ได้ในรถ
เจ้าก็จะโอ้โหเดี๋ยวคนเห็นว่าทองจริงเดี๋ยวมาทุบกระจกเอาไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นทองจริงเดี๋ยวเขาทุบกระจกรถเราไป
อันนี้เวลาเราจะไปแขวนกระจกใช่ไหมคะก็คนที่จะก็จะต้องเขียนอักขระ นะคะตรงนี้ว่าน้ำมะพะตาก่อน
อ่าฮะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้มีเขาบอกมีสามารถที่จะทำสร้อย
ใช่ค่ะ
ร้อยลงมาได้นะ
ได้ค่ะ
อาจารย์ถามนะคะอันเนี้ยถ้าสมมุติสั่ง อาจารย์ทำให้เช่าให้บูชาได้อย่างว่าเช่าบูชาอาจารย์ราคาประมาณเท่าไหร่คะถามเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมคะ 1,500ค่ะ
ค่ะ 1,500 บาทนะคะท่านผู้ชมก็ครอบคลุมหลากหลายเลยนะสำหรับที่เราแคล้วคลาดปลอดภัย
มีไว้ดีเลยค่ะ
มีไว้ดีเลยนะคะแล้วนักเรียนมาเรียนเนี่ยสมมตินักเรียนมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยในหนึ่งคอร์สนะคะอันนี้อยู่ในถูกบรรจุในอะไรอ่ะ พื้นฐานชั้นกลางหรือชั้นสูง
อันนี้พื้นชั้นกลางค่ะ
อันนี้ชั้นกลางโอเคเทปที่แล้วคือชั้น
ชั้น
ต้นอันนี้อยู่ในชั้นกลางพอชั้นกลางปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้วิธีการทำตะกรุดอันนี้
กลาง ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ในนี้ก็เข้ากับชั้นกลางนี่จะอยู่ที่ประมาณเดือนที่เท่าไหร่อ่ะอาจารย์พอเดาได้พอจำได้ไหม
ถ้าเราเปิดใช่ไหมคะ ก็จะชั้นกลางก็ประมาณพฤษภามิถุนาประมาณนี้
ก็จากที่เปิดไปประมาณกี่เดือน
เปิดก็4 เดือน
4 เดือน4 เดือนคือชั้นต้น
ค่ะ
ชั้นกลางก็อีก4 เดือนโอเคโอเคเข้าใจอ่ะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์แอดเอาของมาปล่อยนะคะท่านผู้ชมสนใจไหมคะ
แล้วก็จะมีนะคะอาจารย์ ลูกค้าบางท่านก็จะนิยม
นิยมว่า
ตรง ตะกรุดแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นชนิดที่ค่อนข้างสั้นหน่อย
อ่าฮะ
มีผู้หญิง
ผู้หญิง
ว่าเอาประเภทนี้
ค่ะ
คือเล็กๆเลยเป็นจี้
เป็นจี้
เอามาสั่งจากทางผู้หญิง
แล้วทำไมไม่เอามาคะวันนี้
ขายหมดแล้ว
มีคนโหจองไปหมดแล้วค่ะมีคนเอาไปหมดแล้วอาจารย์จะจับมากเดี๋ยวไมค์มันดังค่ะอาจารย์ห้ามจับนะคะเดี๋ยวเสียงไมค์มันจะรอดออกมาค่ะเหรอ
อ๋อค่ะค่ะ อันนั้นก็ทำอยู่หลายชุดอยู่นะ
เหรอโอเคผู้หญิงก็คงจะต้องสั้นหน่อยเนาะให้เหมาะสมกับผู้หญิงได้เล่นน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงก็แขวนติดคอเลย
แต่อาจารย์ว่าผู้หญิงเท่ๆนอกบ้านบางอาจนะจะห้อยอย่างนี้เลยค่ะใส่สร้อยมานะแล้วห้อยอย่างนี้เลย
ก็มีนะท่านอาจารย์มีนะคะ
เออ
บางคนผู้หญิงที่เขาเล่นของเขาชอบของคนนี้
เออเออเออ
เขาก็สั่ง
โอเคโอเคอ่ะอันหนึ่งอย่างต่อไปแล้วชั้นกลางแล้วอะไรอีกคะหลังจากนี้แล้วชั้นกลางแล้วมีอะไร
มานะคะ มีตรงนี้ใช่ไหมคะพวกตะกรุดอันนี้ก็
โอเค
ตะกรุดอันนี้เป็นตะกรุดเข้าพิธีเลย
อ่าฮะ
เวลาใครที่จะเรียนวิชาพวกนี้
ค่ะ
จะต้องทำขันเคารพครูขันครูเป็น
ขันครูขันครูเป็นนะ
เพราะฉะนั้นพระยันนี้จะต้องวางอยู่ในบนขันครู
อ๋อก่อนที่เราจะลงมือลงเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะนอกจากจะจับขันครูเป็น
อ๋อ
นะคะ
อ๋ออาจารย์สอนให้ทำขันครู
ค่ะ
แล้วก็พอที่ว่านักเรียนจะทำพวกนี้ถึงขั้นที่นักเรียนจะต้องเรียนอันเนี้ยก็ต้องจับพานครูหรือขันครูขึ้นมา
แล้วก็ทำจากนี้ขึ้น
ใช่แล้วอาจารย์ก็อุปกรณ์พวกนี้สามารถ รับได้ที่
ไว้อยู่ใต้ขันครูเลย
ไม่คือสั่งที่อาจารย์ได้เลยอาจารย์มีอุปกรณ์ทุกอย่างให้นักเรียนเลยนักเรียนไม่ต้องไปหามานะคะท่านผู้ชมมากับมาหามาเรียนกับอาจารย์แอฟพาตัวกับใจมาแค่นั้นเองอุปกรณ์ทุกอย่างสั่งที่ท่านอาจารย์ได้เลย
ใช่ใช่ ค่ะแต่บางคนก็เอามาเอง
นะคะ อ๋อบางคนก็มาเองก็ได้นะเราไม่บาง
ค่ะหมายว่ามี ขันเงิน หรือขันทองก็ได้นะคะเอามา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ประมาณลูกย่อม
อ๋อฮะ
นะคะดอกไม้ธูปเทียนใส่มาเสร็จ
อืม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 
เครื่องอะไรต่างๆนานาเสร็จอันนี้เราก็จะ
อืม
สอนนักเรียนเนี่ยจานพระยันที่เป็นก็พระยันหลวง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เรียกพระยันชุดพระยันเทียนหลวง
ค่ะ
ซึ่งเอาไว้
ค่ะ
ในขันครูนั่นเอง
ค่ะ
เพื่อเป็นการสักการะบูชา
ค่ะ
นะคะแล้วเวลาทำพิธีเนี่ยเราจะสักเคสมันตาแล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ยันนี้จะวางอยู่บนพาน
ค่ะ
เป็นการรับ
ค่ะ
พลังจากองค์เทพต่างๆนี่นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อืมอืมอืมได้เข้าใจละ
คือการก็มีน่าสนใจหลายเรื่อง
แล้วนอกจากอันนี้มีอะไรนำเสนออีกอาจารย์
นี่ค่ะอย่างเช่นตะกี้ชักออกมามีดหมอ
อาจารย์ชักดูเข้มแข็งมากเลยอ่ะชักแล้วหนึ่งพญาตากชัก
นะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้ท่านอาจารย์นิรุตชัก
โอเค ไม่อาจารย์นี่ก็คือวิชาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
วิชาอะไรเนี่ย
วิชาการทำมีดหมอค่ะ คือมีดหมอเนี่ยเขาขายโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะต้องทำด้วยเหล็กน้ำพี
วิชา ค่ะ
แล้วปลุกอะไรเป็นอย่างดีมวลสารเนี่ยทีนี้เวลาเราทำการ
ค่ะ โอ้น่ากลัวอาจารย์นี่รู้ไม่ป้องกันอาจารย์กลัว
เนี่ย นี่นะคะ
นี่คือมีดหมอเหรอคะที่เราเห็นในทีวีละครหนังละครนะ
มีดหมอค่ะ นี่แหละค่ะ เขาไม่ได้ลงปลุกเสก
ค่ะค่ะ
แต่เขาสลักอักขระยันไว้
อืม
ยังไม่ได้ปลุกก็คือยังไม่ใช้งานไม่ได้
อืม อืมใช้งานไม่ได้
เราเองก็จะต้องมาปลุก
ค่ะ
นะคะวิธีการมีหลายเรื่อง
เออฮะ
ปลุกขั้นที่หนึ่งดึงมาแค่ไหนคาถาอะไร
โอ
เช่น้ระเด็บกลาง
โอ้โอ้โอ้
แบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีคาถาทั้งหมดเลย
นะอาจารย์จับได้ไหมเนี่ยขอจับ <laughs> ขอจับหน่อยที่ขอจับอาจารย์แล้วอย่างนี้อาจารย์ไปเอามีดหมอสั่งมีดหมอจากไหนคะ
สั่งมาที่ ฝากหัวหน้าห้องก็ไปสั่งมาจากที่เขาทำตรงๆที่ใช้เหล็กน้ำพี
มีดหมอเอาไว้ทำอะไรคะ
มีพอเนี่ยกันพวกภูตผีปีศาจ
โอเคการพูดผู้ผิดท่านผู้ชมคะ เวลาล่วงเลยมาถึงที่ไม่สามารถไปต่อได้ค่ะท่านผู้ชมจะต้องจำตามอาจารย์นีรนุชและก็อาจารย์แอดใน EP ที่3นะคะกับเรื่องของคำว่ามีดหมอ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ว่า ติดตามอาจารย์แอดนะคะอาจารย์ปทุมมาธีปสิริท่านสอนวิชาอักขระเลขยันต์ท่านมีของเยอะมากเลยค่ะท่านเอามาปล่อยวันนี้นะคะเดี๋ยวเทปต่อไปนะคะจะพาไปอยู่ที่ว่าคำว่ามีดหมอเนี่ยอาจารย์ก็เพิ่งเกิดมาในชีวิตเพิ่งเคยได้จับเท่านี้เห็นแต่ในทีวีหนังละคร
มีหมออาคม
มีดหมออาคมนะคะเดี๋ยวดูนะคะท่านผู้ชมว่ามันจะอะไรอ่ะมีพลังหรือมีพุทธานุภาพขนาดไหนสำหรับเทปนี้อาจารย์เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ